Almera นะครับกุญแจหายหมดครับ อ่ะอันนี้หลังจากที่เราขึ้นดอกเสร็จแล้ว เราจะมาลอง test กุญแจกันนะครับเมล่าอาเมล่ากุญแจหายหมดครับ ล็อก ปลดล็อก ล็อกอ่ะเราลองกดฝาท้ายให้ดูนะครับ ฝาท้ายนะครับ อ่าฝาท้ายกดได้นะครับ ปิดลอง test ให้ดูอีกรอบนะครับ โอเคครับ อ่ะ กดล็อกนะเราลองไป test สตาร์ทกันนะครับ test สตาร์ทด้วยกุญแจดอกนี้เลยนะครับ ล็อก ปลดล็อก ล็อก ปลดล็อก ล็อกอ่ะลอง test สตาร์ทนะครับ โอเคติดนะครับสองดอกนะครับอันนี้ลูกค้าเอากุญแจ อ่ารีโมทตัวหนึ่งแล้วก็สำรองตัวหนึ่งนะครับอันนี้สำรองเหมือนดอกสำรองครับ สตาร์ทด้วยสำรอง โอเค ใช้ได้ทั้งสองดอกครับ Nissan Almera กุญแจหายหมดครับ